ทีนี้จะพาไปแลโครงการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูห้วยแม่ขรีกันบ้างนะคะ ซึ่งสำนักงานพัฒนาภาคเซหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนกำลังพลรวมกับเทศบาลตำบลแม่ขรีตำบลอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงค่ะ แล้วก็ประชาชนได้รวมกันจัดโครงการอนุรักษ์และการฟื้นฟูห้วยแม่ขรีโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันค่ะผักตบชวาก็จัดเป็นวัชพืชที่สร้างปัญหาอย่างมากนะในแหล่งน้ำสาธารณะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อสิ่งแวดล้อมเช่นทำให้น้ำเน่าเสียแหล่งน้ำในตื้นเขินแล้วก็กีดขวางการไหลระบายของน้ำตามแหล่งแม่น้ำในพื้นที่ตลอดจนเกิดปัญหาน้ำล้นตลิ่งท่วมขังสร้างความเดือดร้อนแก่ราษฎรในวงกว้างค่ะ
เทศบาลตำบลแม่ขรีนะคะก็ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวค่ะก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นโดยกิจกรรมประกอบด้วยการโยน EM บอลลงสู่แหล่งน้ำการขุดลอกกำจัดผักตบชวาวัชพืชและก็เก็บขยะมูลฝอยเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆในการรวมกันอนุรักษ์และก็บำรุงรักษาห้วยแม่ขรีโดยมีนายชลิตบุญสิรินายอำเภอตะโหมดนะคะเป็นประธานในการจัดกิจกรรมค่ะ
นี่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะคะ มีการรวมด้วยช่วยกันค่ะกับหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนา
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางเทศบาลตำบลแม่ขรีแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
ในการโยน EM บอลลงไปในแหล่งน้ำลำคลองนะคะ
อืม ใช่ค่ะเพื่อทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีนั่นเองค่ะ
ใช่และ